Oh, yeah. Wait, we don't.
In education and learning. That's me.
อ่ะ นี่นะครับ คือเกม Baldi Basic ของจริง เพราะว่าผมโหลดมานะครับใน Google Store นี่นะ อาจจะหมุนของแท้นะ อย่างนะ ได้โหลดมาตั้งนานแล้วแต่ยังแต่เสือกไว้ทำคลิปครับ
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
เปลี่ยนใหม่ เอาออกไป ครับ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 ไม่ต้องพูดหรอก
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
ยับ
And it's a good one. Problem two. Eight plus eight equals great job. Uh-huh,
เรียบร้อ ย
you got it.
เราจะมีปัญหานะครับในในขั้นที่สองนะครับ เดี๋ยวต้อง ดูนะครับว่ามันมีปัญหา
You did great. Come here and get your prize,
Thank you ครับครู
a shiny quarter.
โคเดอร์ควายเดอเราไม่ควรจะจ้องครูอย่างนั้นนะ ฉันต้องมองหนังเป็นกล้อง
Problem one. You're doing fantastic.
เสียงคุณครูดังไหมครับคุณ
Problem two. Great job. That
สี่ห้าศูนย์ไม่นะฉันผิด ฉันต้องเบาเสียง ฉันเกลียด ไม่นะ เอาแล้วไง นั่นนั่นนั่นอยู่นั่นอยู่นู่น แต่ที่เรารู้คือห้ามวิ่ง ว้า ไป ไม่มี มีแต่ช็อกโกแลตโง่ฉันไม่เอาช็อกโกแลตนั่นมันไอ้ถุงเท้า เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไอ้ถุงเท้านั่นแหละ โอ้โอ้ยเชี่ย playtime อือหือแต่เราเจอ first prize ว่ะ อุ้ย ไม่ ออกไป ไกลๆจะซื้อโซดามาฆ่ามึงเรื่อยๆเลยเถอะมาแล้ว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 ฮึบอ้อมันเน่ไม่โดนหรอกเอาละคลิปก็มีแค่นี้นะคะ ผมกลัวแล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกคน กดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งนะครับ